สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ยอด
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
นะครับผม
ะ
บคุณนิวและคุณน้องทั้งสองคนครับ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์ยอดที่บ้านนะครับก็จะปล่อยสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
ครับก็ปล่อยสูตรคำนวณก่อนแล้วก็ ท้ายๆ ใกล้หวยจะออกก็จะทดลองแป้งมีดพมาดูอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้แกว่งเมื่อกี้งวดแล้วพ่อ
โอ้หลายงวดเหมือนกันแหละใกล้จะปีใหม่แล้วลองแป้งดู
อ๋อเผื่อดวงดีใช่ไหมพ่องวดนี้เนาะ
ครับนั่นแหละเพื่อเพื่อดวงดีเพื่อให้โชคลาภ
ครับ
เอฟ ซี จะได้มีเงินมีทองกลับบ้านเที่ยวปีใหม่กัน
ครับผม เผื่องวดนี้ได้สามตัวตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าสูตรคำนวณนี้ก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมพ่อ
ไม่ทิ้งครับก็สูตรดังดังเดิมมาแต่ก่อน
อืมครับผม
ตั้งแต่ รู้จักว่ารู้จักว่าเล่น ตัวเลขมาก็ทำแนวทางมาเรื่อยครับ
ครับ
ก็ได้ไปมีสูตรไปเรียนกับอาจารย์ที่ว่านั่นแหละ
สูตรนี้ใช้มากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ประมาณ ประมาณสามสิบปีแล้วมั้งครับ
โอ้สูตรนี้ใช้มาสามสิบปีเลยป่ะพ่อ
ครับก็เอานั่นๆไม่รู้พศอะไรไปไปเรียนกับแกมานะ
อืม ครับสามสิบปี โอ้ถือว่านานมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับแต่ แต่ที่ว่าสูตรคำนวณตัวเองก็ตั้งแต่ปีสองห้านั่นแหละ
อืม ครับ แสดงว่าสูตรนี้นี่ยังเดินดีก็คือใช้ได้ตลอดชีพตลอดชีวิต
ครับก็แต่ก่อนก็เดินดีตลอดเลยแต่เดี๋ยวนี้นี่
อืม
ไม่ว่า อาจารย์ไหนที่อาจารย์ที่ผมไปเรียนก็เหมือนกันแหละแต่แกยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะบ่นเหมือนกันแหละมัน
ครับ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
อืมทำไมทำไมถึงว่าไม่เหมือนแต่ก่อนล่ะพ่อ
ไม่รู้เป็นไงไอ้
อืม
แนวทางโซเชียลมันดัง
อืม
ทีนี้ตัวเลขก็จะเคลื่อนอยู่เรื่อย
ครับ โอ้ครับผม
ครับจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับครับผมก็คือสูตรนี้ใช้มาสามสิบปีก็คือมันก็เคยถูกติดติดมาหลายงวดแล้วเนาะเมื่อก่อนนะพ่อเนาะ
ครับแต่ก่อนก็ถูกประจำตัววิ่งก็ไม่เคยพลาดสมัยเจ็ดตัวมาจนถึงหกตัวแต่เดี๋ยวนี้
อืม ครับ
โลกโซเชียลมันทันสมัย
มันเลยทำให้เลขเคลื่อนเลขอะไรป่ะพ่อ
ครับนั่นแหละไปอย่างนั้นนะ
อืมครับครับผม
ไม่ว่าอาจารย์ไหนที่วันแม่นๆก็หงายท้องไปหลายอาจารย์เหมือนกันแต่อาจารย์ที่ดวงดีก็ถูกก็เยอะ
ครับ
มันอยู่ที่ดวงเขาด้วยแหละ
อืม ครับครับผมก็คือสูตรนี้ใช้มาสามสิบปีงวดนี้ก็ไม่ทิ้งนะพ่อเนาะสามตัวไปเลย
ครับไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งจะให้ แบบคำนวณให้ เอฟ ซี ไปตลอดไปเลยครับ
ครับ
แต่ก็จะออกทางช่อง นิว พารวยน้องพารวยน้องพานิวพาโชคด้วยครับ จะจะให้ทางช่องนี้ไปตลอดไปและ เอฟ ซี ก็ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืมก็คือวันนี้มาวันนี้ก็คือปล่อยชุดสามตัวแล้วก็เดี๋ยวเน้นให้ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับเน้นให้ด้วยแล้วก็ชุดสองตัวสามตัวจะไม่เยอะเหมือน
อืม
อาจารย์อื่นจะให้ไม่ไม่กี่ตัวไม่ถึงสิบตัว
ครับ
ก็ ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาหยิบ ฉลาก ลอตเตอรี่ แล้วแต่ เอ ซี จะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่
ครับครับผมหรือว่าเลขวิ่งก็มีนะพ่อเนาะ
ครับเลขวิ่งก็มีให้พร้อมเลย
ครับ ก็คือมีทั้งเลขเด่นเลขวิ่งแล้วก็ชุดสามตัวสองตัว
ครับ
นะครับแล้วก็มีพิเศษให้ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับมีพิเศษให้ด้วยพิเศษไม่ให้เยอะ
อืม ครับ
จะให้ทีละ ตัวแค่นั้นแหละ
โอ้พิเศษตัวเดียวเลยป่ะพ่อ
ตัวเดียวเลยถ้าถูกก็เอาผิดก็ทิ้งให้เยอะมันก็
อืม
เวลาออกก็ตัวเดียวมันเลย
ครับครับผมแล้วเวลาเลขพิเศษที่พ่อให้มาเนี่ยมันถูกมันถูกตรงๆไหมพ่อ
แต่ก่อนก็ถูกตรงอยู่ให้พิเศษก็ถูกตรงแต่เดี๋ยวนี้พิเศษก็ไม่รู้จะจะได้พิเศษตอนไหน
อืมแล้วยกยกตัวอย่างถ้าให้แบบสี่หกเนี่ยมันออกสี่หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
<laughs> ยัง มีครับมีมีครับ
ใช่ไหม เลขพิเศษพ่อน่ะ
ครับ
อืมให้สองศูนย์นี่ก็ออกสองศูนย์ตรงๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับมีครับเคยมีเคยออกมาเรื่อยแต่ก่อนบอกเป๊ะๆเลย
อืม ครับครับผมอ๋อครับ
โดยมากผมจะไม่ ไม่นี่เยอะหรอกจะให้อย่างนี้เลยตลอด
ครับครับผมก็คือมีเลขสามตัวมีสองตัวนะครับเลขก็ตัวเด่นเราจะขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับมีตัวไหนบ้างพ่อ
ครับ ครับ ครับเอาเลยเนาะ
ครับ
ก็ ชุดรัฐบาลไทยนะครับของอาจารย์ยอดนะครับ รัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกธันวาคม ปีหกแปดนะครับ ให้วิ่งรูดบนหกครับ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งสองล่าง
ค่ะ
จับคู่ให้ก็ มี สองหกศูนย์ สามหกหนึ่ง ห้าสี่สาม เน้นให้ทั้งสามหางเลยครับแต่เน้นมากที่สุดคือ สองหกศูนย์ สามหกหนึ่ง แล้วก็ สองตัวก็ให้ซื้อกันบนและล่างทุกตัวนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับคือ
ครับ
หกศูนย์หกหนึ่ง สี่สามเน้นทั้งสามหางเหมือนกัน
ครับ
ให้ เท่ากันแล้วก็ ส่วนตัวกันเม็ดเดียว คือสี่หก แต่ก็กันบนกันล่างเหมือนกันแต่ ทีนี้มีล่างพิเศษให้เม็ดเดียวทุกงวด คือสองศูนย์เม็ดเดียวครับ คือให้ เอฟ ซี เอาไปหยิบฉลากลอตเตอรี่ง่ายๆแบบว่าไม่แบบไม่ต้องลังเลถ้าสนใจก็จัดถ้าขัดก็ ผ่านไม่ว่าอะไร
พิเศษสองศูนย์บ่พ่อ
ครับพิเศษ
ต้องกลับไหมพ่อตัวนี้
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ เอซี
อืม
จะไปพิจารณากลับไม่กลับก็แล้วแต่
ครับแต่ว่ากลับไว้ก็ดีนะพ่อเนาะ
ครับแต่กลับก็ดีเหมือนกันแต่ผมก็ ให้อย่างนี้แหละแต่ เอฟ ซี ยังไงก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
สามตัวเน้นตัวไหนนะคะพ่อ
เน้นมากที่สุดคือ สองหกศูนย์ สามหกหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับส่วน ห้าสี่สามเนี่ยตัวกันก็ได้เป็นตัวกันก็ได้
ครับ
แล้วก็สองตัวก็ ให้กันบนล่างหมดเลยคือเน้นหกศูนย์ หกหนึ่งตัวเน้นเลย
ครับ
ส่วน สี่สาม สี่หกนั่นก็ตัวกันก็เอาอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ครับจะมีเน้นให้แค่นั้นแหละ ส่วน พิเศษล่างก็ ให้กันบนบ้างก็ดีคือสองศูนย์เม็ดเดียว
สองศูนย์เม็ดเดียว
ครับ
อืม
ศูนย์ยังไงต้องมาในในสูตรผมนะ เพราะว่า แต่สูตรคนอื่นไม่รู้ยังไงแล้วก็มันไม่รู้จะมาหรือไม่มาอันนี้ไม่รู้นะสูตรผมนี่สองมันมีสองตัว ยังไงต้องเหลือตัวหนึ่ง
อืมครับผมสองตรงมาเออเมื่อกี้เนี่ยสองทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
ครับต้องมา ครับนั่นแหละ
โอ้ล่างสองสองบนสองห้าสอง
ครับ
อ่า
เออสองห้าสองผมยังจำได้สมัยปีสองห้า ผมถูกทั้งสามตัวสองตัว
โอ้
อันนั้นคำนวณเหมือนกัน
ครับถูกในสูตรนี่ป่ะพ่อ
แต่ว่า ไหน
ถูกในสูตรนี่ใช่ไหมครับ
สูตรนี้แหละแต่แต่งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่รู้ยังไงมันเป็นกระดวงผมไม่รู้
อืม
คิดได้คำนวณได้แต่ไม่เอาคิดว่ามันไม่มานะ คือว่าชอบไอ้มันนะที่ให้ไปอะไร หลักเจ็ดเมื่อไรเดี๋ยวแหละ
อืมครับ
ที่ให้ไปแต่วิ่งงวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันให้วิ่งห้า
ครับ ครับ
เข้าบน
ข้างบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่งวดนี้ก็อาจจะเข้าอีก วิ่งห้าบน
ก็คือพ่อไม่ค่อยจับเลขเบิ้ลเลขให้ใช่ไหมพ่อแล้วในสูตรมีมีเบิ้ลไหมล่ะพ่องวดนี้
งวดนี้มีเบิ้ลก็ ถ้าเบิ้ลก็สองสองนะครับ
อืมถ้าเบิ้ลก็สองสอง
จะเอาไหมแถมมีตัวหนึ่งก็ได้
มันเป็นตัวเดิมเลยพ่อมันจะออกบ่สองสอง
ก็ก็ในสูตรมันมีอย่างนั้นครับ
อืมงั้นไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ
ถ้าถ้าไม่
สองสอง
ถ้าไม่งั้นก็ อาจจะเป็น สามสี่สี่สามก็มีอยู่แล้ว
อืมครับครับผมเนาะ
ครับในถ้าเบิ้ลผมสูตรอย่างนั้นเอง ถ้าไม่ไม่สองสองก็สามสาม
ถ้าไม่สองสองก็เป็นสามสามใช่ไหมพ่อในสูตรเบิ้ล
ครับมีแค่นั้น
อืมครับแล้วหกสองนี่มันกอดคอกันมาได้ไหมพ่อเลขเลขเด่น
ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันครับอาจจะมาได้เหมือนกันคืออย่างนี้ครับ อ่าไอ้ที่ว่า สามสามเพราะอะไรเอากำลังกำลังวันมามา มาสมทบด้วยคือ วันที่สิบหกมันจะออกวันอังคารนะครับ จะออกวันอังคารมันไม่ได้ ออกวันจันทร์เหมือนอย่าง งวดที่ผ่านมา
ครับ
มันตรงกับวันอังคารวันอังคารมีสามแน่นอนแต่ตามกำลังวันนะ
อืม ครับ
เพราะผมว่าถ้าสามก็ อาจจะเป็นสี่สามหรือว่า เอาสามเป็นหลักร้อยคือสามหกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับ
ถ้า ถ้าหกมา ก็จะจะศูนย์มาจะเป็นหก สองหกศูนย์
ครับ
ในสูตรนะ
ในกำลังวันมีสามใช่ไหมพ่อ
ครับมีสาม
อืม
ตามที่สังเกตดูนะ
ครับ
แต่ว่า แต่งวดนี้ผมก็มั่นใจว่าอาจจะอาจจะเข้าแค่สักตัวหนึ่งเลย
ครับไม่บนก็ล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับในบนกับล่างแต่
อืม
ที่มั่นใจที่สุดคือถ้าถ้าล่างมั่นใจสองศูนย์ไม่เดียว
สองศูนย์เม็ดเดียว
ครับ
ครับคือในกำลังวันเนี่ยก็คือกำลังวันคุณพ่อเลขออกวันอังคาร
ครับ ครับ
วันอังคารจะมีสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็งวดนี้ไม่ได้ออกสัญจรไม่ได้อะไรด้วย
ครับ
คือออกอยู่กองสลากเนาะ
ครับ
อืมนะครับก็คือสูตรคุณพ่อก็ยังใช้อยู่
ครับยังยังใช้อยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ไม่ทิ้งกับสูตรนี้เพราะว่า เวลาพลาดก็พลาดบ้างเวลาเข้าก็เข้าติดกันมานาน
อืม
ตลอด
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้นะ ผมก็
แล้วทุกวันนี้ฝันดีไหมพ่อมีเลขฝันไหม
ก็ ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้ฝันอะไรหรอกครับ
ครับ
แต่เลขเด็กแฝดก็ เขาให้มากับผิดแต้มเดียวนะงวดที่แล้วแต่เขาก็ถูกเหมือนกันเพราะว่า ทุนเขาเยอะ เขาถูกไป
อืม
สามตัวลอตเตอรี่มั้ง
ครับ
ก็ไอ้สองตัวด้วยสองตัวประมาณสองใบหรือมั้ง แต่ก็ หมดเยอะเหมือนกันแหละ
ครับ
ไอ้ที่ได้แค่นั้นก็ไม่คุ้มหรอก
อืม
เพราะมันหมดเยอะกว่านั้น
ครับครับผมยังไงก็ฝากติดตามแนวทางอาจารย์ยอดด้วยเนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจารย์จะแกว่งมีดผ่าหมากใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับจะลองดูสักงวดหนึ่งใกล้ปีใหม่แล้วเพื่อ
อืม
อ่ามีโชคมีลาภให้ เอฟ ซี เพราะว่า ผิดหวังมานานแล้วก็ อยากจะมีตัวเลขดีๆให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภ
ครับครับผมเผื่อมันถูกสามตัวเนาะพ่องวดก่อนเมื่อก่อนก็ถูกบ่อยเหมือนกันมีดผ่าหมากใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับก็ถูกบ่อยเหมือนกัน
ครับครับผมไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์ยอดนะคะตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ยังไงก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อมีเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ